ในหัวข้อการชนสองมิตินะคะ ก็เป็นการชนของวัตถุ ที่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางมวลนะคะ ก็จะทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน นี้จะเราก็จะแบ่งลักษณะของการชนเป็น ศึกษาสองกรณีก็พอนะคะ แก้ไขในเอกสารเนาะ สองกรณีก็คือเป็นการชนสองมิติแบบ ยืดหยุ่นกับไม่ยืดหยุ่นนะคะ ถ้าเป็นการชนสองมิติแบบยืดหยุ่น หลังจาก การชนนะคะ มวลทั้งสองก้อนนะคะ มุมจะ แยกออกจากกันแต่รวมกันแล้วเป็น เก้าสิบ องศาเสมอ ถ้าเป็นการชนแบบยืดหยุ่นนะ ถ้าเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ภายหลังการชนนะคะ วัตถุจะ ติดไปด้วยกันแบบนี้ นะคะ ไปค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดู การชนแบบ ยืดหยุ่น ในการชนแบบยืดหยุ่นนะคะ เราก็จะพิจารณาเหมือนกันก็คือเหตุการณ์ก่อนชนและหลังชนนะคะ ทีนี้นักเรียนจะพบว่าการที่วัตถุนะคะ มันชนกันแล้วมันไม่ผ่านจุดศูนย์กลางมวลเนี่ยจะทำให้วัตถุ มีการเคลื่อนที่ไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาทิศทางการเคลื่อนที่ทั้งในแกน x และก็แกน y นะคะโอเค ทีนี้นักเรียนสังเกตว่าเหตุการณ์ก่อนนะคะ ก่อนชน กับเหตุการณ์หลังชนเหมือนเดิม ก่อนชนก็มีมวลสองก้อน มีความเร็วเหมือนกันนะคะ กำหนดให้ เอ็ม หนึ่ง เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยู หนึ่ง นะ เคลื่อนที่เข้าชน เอ็ม สอง ซึ่งมี ยู สอง ก็คือหยุดนิ่ง นะจะพบว่าพอหลังชนแล้วนะคะ เอ็ม หนึ่ง ก็เคลื่อนที่มาทางนี้ด้วยความเร็ว วี หนึ่ง เอ็ม สอง เคลื่อนที่มาทางนี้ด้วยความเร็ว วี สอง คูณกันก็เป็น เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง คูณกัน เอ็ม สอง วี สอง สังเกตว่า จะมีมุมเกิดขึ้นก็คือมีมุมเบนจากแนวเดิม ตอนนี้คุณครูกำหนดให้ มุมที่ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง เคลื่อนที่มาตรงนี้นะคะ เป็น ขนาดมุมจริงๆนะนักเรียนกำหนดเป็นซีต้าหนึ่ง ซีต้าสองก็ได้เนาะ ทีนี้คุณครูกำหนดให้เป็น อัลฟามุมของมวลก้อนที่ ก้อนที่สองเป็นตัว เบต้านะคะ เพราะฉะนั้นเราพูดกันตั้งแต่ใน หัวข้อแรกๆแล้วนะคะว่า เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง หรือ เอ็ม สอง วี สอง ก็คือโมเมนตัม ซึ่งเป็นปริมาณเวกเตอร์นะเราก็ สังเกตว่าตอนนี้ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ไม่ได้อยู่ในแกนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องแตก เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง เข้าสู่แกน แกน x แล้วก็ แกน y เหมือนกันค่ะนักเรียนสำหรับ เอ็ม สอง วี สอง ก็เหมือนกันค่ะไม่ได้อยู่ในแกนมีมุมเกิดขึ้นนักเรียนก็ต้องแตก เอ็ม สอง วี สอง เข้าสู่แกน x แล้วก็แกน y นะคะ อันนี้เราก็แตกไปแล้วนะคะนี่นักเรียนสังเกต เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง แตกไปในแกน x ก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง cos theta แตกลงไปในอ่าเราใช้มุมเป็นอัลฟานะคะต่อมาค่ะ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ในแกน y ก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง sin อัลฟาอันนี้แตกไปแล้ว ต่อมาพิจารณา เอ็ม สอง วี สอง แตกไปในแกน x ก็จะได้ เอ็ม สอง วี สอง cos เบต้า แตกมาในแกน y ก็จะได้ เอ็ม สอง วี สอง sin เบต้า ก็คล้ายๆกับ เรื่องเวกเตอร์ที่เราเคยเรียนผ่านมาเนาะ อันนี้สมมติว่าเป็นเวกเตอร์ f อยู่ในทำมุมกับแกน x นะ แตกมาตรงนี้แกน x นักเรียนแตกมาตรงนี้นักเรียนก็จะได้ f ติดมุมก็จะเป็น cos theta แตกไปแกน y ก็จะเป็น f sin theta ตัวนี้ก็แตกไปเรียบร้อย ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน อพอจะมองออกนะคะว่าตัวนี้คือเวกเตอร์ ตัวนี้คือ เวกเตอร์นะคะโอเค ต่อมาค่ะ ถ้าเราพิจารณาในแกน x เราก็ต้องพิจารณาจากสมการซิกมา p คือโมเมนตัมก่อนชนกับซิกมา p หลังชน เน้นว่าเป็นแกน x นะคะ ก่อนชนก็มีแค่ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง หลังชนในแกน x ก็มีสองคนนี้ทิศเดียวกันก็เอามาบวกกัน ต่อไปถ้านักเรียนพิจารณาในแกน y แกน y ก็คือด้านนี้ คือตรงนี้นะคะ กับอันนี้นะคะ จะพบว่าเหตุการณ์ก่อนชนในแกน y ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ได้ชนกัน ในแกน y เพราะฉะนั้นซิกมา p ก่อนชนก็จะเป็นศูนย์ สังเกตซิกมา p หลังชนนะคะในแกน y คุณครูกำหนดให้ ลงข้างล่างทิศตาม g เป็นบวกนะคะส่วนฝั่งตรงข้ามอันนี้ตรงข้ามกับ g เป็นลบ เพราะฉะนั้นดูสูตรในข้อนี้ นี้ถ้านักเรียนย้ายข้างก็มีค่าเท่าเดิมนะคะคือซิกมา p ก่อนจะเท่ากับซิกมา p หลังก็หมายถึงย้ายข้างจากตรงนี้เป็นลบใช่ไหมคะย้ายมาซ้ายมือก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง sin อัลฟาก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม สอง วี สอง sin เบต้า นี่คือสมการที่เราใช้ หาปริมาณต่างๆทั้งในแกน x และก็แกน y อันนี้เป็นลักษณะการชนแบบ ยืดหยุ่น นะคะ ต่อไปไปดูการชนแบบไม่ยืดหยุ่นซึ่งคุณครูบอกว่าภายหลังการชนวัตถุจะติดไปด้วยกันนะคะ นี้จริงๆแล้วในการชนแบบไม่ยืดหยุ่นก็จะมีอยู่สองลักษณะก็คือ ก่อนชน นะคะวัตถุ อันนี้ก็คือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง อันนี้คือ เอ็ม สอง ก็ ยู สอง ถ้าทำมุมเหมือน เก้าสิบ องศา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลังชนก็คือติดไปด้วยกัน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เพราะฉะนั้นมาด้วยกันก็คือจะเป็น V รวม นักเรียนสังเกตนะคะว่าลักษณะก็จะคล้ายๆกับเรื่องเวกเตอร์ที่ นักเรียนเรียนมา คือถ้า เก้าสิบ องศา ตรงนี้จะเป็น เวกเตอร์ลัพธ์คือเวกเตอร์ C ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ A ตรงนี้คือเวกเตอร์ B ถ้าเราจะหาเวกเตอร์ลัพธ์จากเวกเตอร์ C นักเรียนก็ใช้ พีทาโกรัสนะคะก็คือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวกด้วย B ยกกำลังสอง แต่นักเรียนดูจากรูปนะคะว่า C ของเราหมายถึงมวลสองก้อนมีความเร็วรวมตัวนี้นะคะ ต่อไปถ้านักเรียนอยากได้ C เดียวนักเรียนก็ต้องใส่ square root A กำลังสองบวกด้วย B กำลังสอง A ของเราคือตัวนี้นะคะ B ของเราคือตัวนี้ และตรงนี้ก็คือ C ของเรา แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ไม่ได้ตั้งฉากหรือไม่ได้ เก้าสิบ องศา นักเรียนจำสูตรนี้ได้ใช่ไหมคะ ว่าเราใช้สูตร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง บวกด้วย สอง a b cos ซีตาสูตรก็เหมือนเดิมนะคะ บวก สอง a b cos ซีตา อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนชนจะมีสองกรณีก็คือต่างคนต่างมาทำมุม เก้าสิบ องศา หรือต่างคนต่างมา อยู่ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกัน แต่หลังชนวัตถุจะต้องติดไปด้วยกัน นะคะ โอเค เพราะฉะนั้น จากสูตรตัวนี้ค่ะ อันเดียวกันกับอันนี้เลยนะคะ นักเรียนเมื่อกี้คุณครูบอกว่า C ของเราก็คือตัวนี้ A ของเราคือตัวนี้ B ของเราคือตัวนี้ ลักษณะเหมือนกันเนาะ คุณครูจะเทียบให้ดู C ของเราก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ไปด้วยกันนะคะ ก็คือ V อ่ะ เริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะคะ กำลังสอง V ก็กำลังสองเท่ากับ ตามสูตรตรงนี้นะคะอ่าโอเค ลบก่อน A ของเราก็คือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองบวก B ก็คือ เอ็ม สอง ยู สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้เราคิดถึงกรณีที่ ตั้งฉากนะ ส่วนมากข้อสอบก็จะเป็นกรณีตั้งฉากนะคะ นักเรียนสังเกตซ้ายมือยกกำลังสองหมดเลย ถ้าเราต้องการพจน์เดี่ยว ถอดก็คือถอดรากใช่ไหมคะ ถอด square root ก็จะได้ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง V นะ ขวามือก็จะติด square root ก็คือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง กำลังสองบวก เอ็ม สอง ยู สอง ทั้งหมดยกกำลังสอง เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าไม่ได้ทำมุม เก้าสิบ องศานักเรียนก็บวกไปเป็น สอง A ก็คือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง สอง A B ก็คือ เอ็ม สอง ยู สอง แล้วก็ cos ซีตา ก็แล้วแต่มุมที่โจทย์จะกำหนดมาให้นะคะ ซีตาก็เป็นมุมระหว่าง เวกเตอร์ทั้งสองนั่นเอง โอเค งงไหมคะ ลองมองจากสูตรเนาะ ทั้งหมดคือถ้าเราใช้กรณี เก้าสิบ องศานักเรียนตัดพจน์นี้ทิ้ง แต่ถ้าไม่ได้ทำมุม เก้าสิบ องศาก็คือใช้ทั้งหมด อันนี้สำหรับกรณีที่ เป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น ทีนี้นักเรียนมาดูจากตัวอย่างของเรานะคะว่าในตัวอย่างที่ แปด กับตัวอย่างที่ เก้า อันไหนเป็นการชนแบบยืดหยุ่นไม่ยืดหยุ่นนะคะ อย่างในตัวอย่างที่ แปด ถ้านักเรียนอ่านโจทย์ไปแล้ว มวล A กับมวล B ขนาดเท่ากัน A มีความเร็ว เข้าชน B ซึ่งหยุดนิ่ง มีมุมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าหลังชนนะ มุมแยกออกจากกันแต่รวมกันเป็น เก้าสิบ องศา เราจะถือว่าเป็นการชนแบบ ยืดหยุ่นนะคะ ทีนี้นักเรียนดูเหตุการณ์ในข้อนี้ก็จะแบ่งเป็น ก่อนชนกับเหตุการณ์ หลังชนนะ โจทย์บอกว่ามวลคือ เอ็ม เอ กับ เอ็ม บี มีมวลเท่ากันนะ เอ็ม เอ เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นก็จะมี ยู เอ ก่อนเป็น ยู เอ เนาะ เท่ากับ เจ็ด เมตรต่อวินาที เข้าชนกับมวล B ก็คือ เอ็ม บี อยู่นิ่ง ก็แสดงว่ามี ยู บี เป็น ศูนย์ เมตรต่อ วินาที พอหลังจากชนนะคะ มวล B วิ่งไป สามสิบ องศา แนวเดิม แล้วแต่เราว่าจะให้กำหนดเป็นตัวบนไปข้างบนหรือ ข้างล่างนะคะ ทีนี้เขาบอกว่า เอ็ม บี เคลื่อนที่ขึ้นไปทำมุม สามสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น วี บี นะคะ คูณกันก็จะเป็น เอ็ม บี วี บี ต่อมาค่ะ ข้างล่างก็จะเป็น มวลของ A ข้างบน สามสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น หกสิบ พอรวมกันแล้วจะต้องได้ เก้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น วี เอ คูณกันก็จะกลายเป็น เอ็ม เอ วี เอ วี เอ อันนี้ก็จะเป็นโมเมนตัมหลังชนของมวล B นะคะ เป็นโมเมนตัมหลังชนของมวล B อันนี้มวล A นะคะ มวล A กลับไปกลับมา ต่อมาพจน์นี้คือเวกเตอร์นะเวกเตอร์คือโมเมนตัมนี่เองนะคะเราก็ต้องแตกเวกเตอร์หรือแตกโมเมนตัมนั่นเอง โอเคค่ะปึ๊บไม่งงเนาะต่อไปแตกพจน์นี้ค่ะ แตกตัวนี้มาในแกน x ก็จะได้ m b v b ติดมุมก็คือ cos สามสิบ ต่อไปแตกไปในแกน y เรายังสนใจ m b v b อยู่ก็จะได้ m b v b sin สามสิบ นะพจน์นี้ก็แตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะะต่อมาสนใจพิจารณา M A V A ทำมุม สามสิบ องศากับแกน x นักเรียนก็แตก M A V A ติดมุมก็จะเป็น cos หกสิบ นะ ทีนี้ หกสิบ องศา ต่อมาแตกมาในแกน y ก็จะเป็น M A V A sin หกสิบ เนาะ เมื่อกี้ทบทวนเรื่องการแตกแรงแตกเวกเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะ นักเรียนสังเกตแกน x ค่ะ ก็จะมีสองพจน์นี้ทิศเดียวกันก็นำไปบวก ส่วนแกน y สองตัวนี้ทิศตรงข้ามก็นำไปลบนะ พิจารณาเหตุการณ์ก่อนชนในแกน x ก็จะมีสองพจน์นี้ ถ้าพิจารณาก่อนชนในแกน y ก็ไม่มีนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนย้อนกลับไปดูในโจทย์ โจทย์ถามหาว่าหลังการชนแล้วมวล A จะวิ่งด้วยอัตราเร็วเท่าใด นั่นก็คือถามหา วี เอ นั่นเองนะคะว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่หลังจากที่ชนแล้ว นักเรียนจำรูปนี้ไว้ก่อนเนาะ ต่อมาค่ะ สูตรหรือสมการที่เราจะใช้ในการพิจารณาก็ยังใช้ซิกมา P ก่อนชนเท่ากับซิกมา P หลังชน แต่เราจะต้องพิจารณาทั้งในแกน x และก็แกน y หรือบางครั้งสิ่งที่เราต้องการอาจจะอยู่ในแกน x เราก็พิจารณาแกน x ก็ได้คำตอบเลย หรือพิจารณาแกน y ก็ได้คำตอบ หรือในบางครั้งต้องใช้ทั้งสองสมการถึงจะได้คำตอบ อย่างตอนนี้นักเรียนดูสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ วี เอ วี เอ คืออยู่ในแกน x แกน x ก็มีนะคะ อยู่ในแกน y ก็มีเนาะ เมื่อกี้คุณครูแตกตรงนี้ไปให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราลองพิจารณาในแกน x ลองดูนะคะว่าเราจะได้คำตอบไหมในแกน x ก่อนชน เมื่อกี้คุณครูวาดรูปไปแล้วก็จะมี M A U A นะคะ ต่อไป ส่วนก้อนที่สองก็มันเป็นศูนย์ มันหยุดนิ่งคุณครูให้มันเป็นศูนย์ไปเลยเนาะ คุณครูเขียนเฉพาะ M A U A แล้วกันเนาะ ส่วน M B U B เป็นศูนย์ไปเลยนะ ต่อไปนักเรียนไปดูแกน x หลังชนค่ะ มีสองตัวนี้กับคนนี้นะคะ ก็จะได้ M M B V B cos สามสิบ องศาบวกกับ M เยอะนิดหนึ่งนะคะ M A V A cos หกสิบ องศา สังเกตว่าทั้งโจทย์กำหนดมาว่ามวล A และ B ขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราตัดพจน์นี้ได้ค่ะ เอ็ม เอ เอ็ม บี แล้วก็ เอ็ม เอ เพราะมวลขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นเหลือ ยู เอ ยู เอ โจทย์กำหนดมามีค่าเท่ากับ เจ็ด เมตร ตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ เจ็ด เท่ากับ วี บี เราไม่รู้นะคะ ต่อไป cos สามสิบ ก็คือ รูทสามส่วนสอง บวกด้วย วี เอ เราก็ไม่รู้ cos หกสิบ ก็มีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง สังเกตว่าโจทย์ให้เราหา วี เอ แต่เราติด วี บี เพราะฉะนั้นสมการนี้เราก็ยังไม่ได้คำตอบก็พักไว้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้คือพิจารณาในแกน x ต่อมานักเรียนลองพิจารณาในแกน y นะคะ เราก็ยังใช้สมการซิกมา p ก่อนเท่ากับซิกมา p หลัง ถ้านักเรียนดูจากรูปรูปแล้วนะคะซิกมา p ก่อนมันก็ไม่มีการชนเกิดขึ้นในแกน y เพราะฉะนั้นผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนในแกน y ก็จะเป็นศูนย์ สังเกตแกน y ก็คือตรงนี้นะคะ พจน์นี้นะคะ คนนี้กับเมื่อกี้คุณครูลบไปแล้วเนาะที่คุณครูแตกไปในแกน y อ่ะเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แตกลงไปในแกน y ตรงนี้ก็จะเป็น m b v b sin สามสิบ เนาะ สังเกตลูกศรตรงข้ามกัน คุณครูกำหนดให้ตาม g เป็นบวก เพราะฉะนั้นคุณครูเอา เอาตัวไหน เอาตัวล่าง ตัวล่าง ตัวล่าง ก็จะเป็น m a v a นะคะ sin หกสิบ อ๋อ เราให้ตัวบนเป็นบวก ตัวล่างเป็นลบก็ได้นะ โทษทีนะคะ อ่ะ โอ้ยเนาะ จะเป็น M A M B V B ตัวบนตัวนี้ค่ะนักเรียน sin sin สามสิบ ลบตัวล่างก็คือตัวนี้ค่ะ M A อ๋อ นักเรียนจะเห็นรูปไหมคะเนี่ย ลบ M A V A sin หกสิบ นะคะ sin หกสิบ อ่ะ ลบแล้วกันเนาะ M A V A sin หกสิบ กลับไปดูรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี้นักเรียนย้ายข้างค่ะ ตรงนี้เป็นลบย้ายมาก็จะกลายเป็นบวก M A V A sin หกสิบ องศาเท่ากับ M B V B sin สามสิบ องศา เยอะนิดนึงนะคะ ในหัวข้อนี้ที่เขียนก่อนนิดนึง ทีนี้โจทย์กำหนดว่ามวลมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ตัด เอ็ม เอ กับ เอ็ม บี ได้นะ ก็ซ้ายมือก็จะเหลือ วี เอ วี เอ ค่ะนักเรียน วี เอ ต่อไป ไซน์ หกสิบ ก็มีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสอง เท่ากับ ขวามือก็จะเหลือ วี บี ไซน์ สามสิบ ก็คือเศษ หนึ่ง ส่วนสอง เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถจัดรูปได้ เราต้องการ วี เอ เนาะ มีคูณอยู่กับรูทสามส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราก็จัดรูปสมการใหม่เก็บ วี เอ เอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นขวามือก็จะเหลือ วี บี เศษหนึ่งส่วนสอง นักเรียนย้ายรูทสามส่วนสอง จากคูณย้ายลงมาหารหารด้วยรูทสามส่วนสอง แต่คุณครูก็ย้ายกลับขึ้นไปคูณ นักเรียนก็กลับเป็นคูณด้วยสองส่วนรูทสาม โอเคนะคะ สองตัดสอง เพราะฉะนั้นซ้ายมือของเราเหลือ วี เอ มีค่าเท่ากับ วี บี คูณด้วยหนึ่งส่วนด้วยรูทสาม อ่ะ ทีนี้เราก็ให้เป็นสมการที่สอง หมายความว่าถ้าเรารู้ค่า วี บี เราก็จะได้ วี เอ เหมือนในโจทย์ต้องการแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนย้อนกลับไปดูในสมการที่หนึ่งก็คือทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือ เจ็ด เท่ากับ วี บี คูณด้วยรูทสามส่วนสอง บวกด้วย วี เอ นี่นักเรียนสังเกต วี เอ ของเรามีค่าเท่ากับ นักเรียนเอาไปแทนค่าเลยนะคะ เอาไปแทนตรงนี้ค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นแทนค่า วี เอ เป็น วี บี คูณด้วยหนึ่งส่วนรูทสามนะคะ แล้วก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองอีกทีหนึ่งโอเคนะคะช้าๆแล้วเนาะ ตอนนี้เป็นคณิตศาสตร์แล้วนะคะ ซ้ายมือเหลือ เจ็ด จัดรูปสมการใหม่ เอาตัวเลขไว้ข้างหน้าก็จะเป็นรูทสามส่วนสองคูณด้วย วี บี บวกด้วย สองพจน์นี้คูณกันนะคะ ก็จะได้เศษหนึ่งคูณด้วยสองรูทสาม วี บี โอเคนะคะ ทีนี้ขวามือของเราเป็น วี บี เหมือนกันแล้วนะ ทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็จับเศษไปบวกกัน ต่อไปค่ะ พจน์นี้ก็จะเป็นรูทสามส่วนสอง วี บี มีแล้วสอง รูทสามหายไป นักเรียนก็คูณรูทสามเพิ่มทั้งเศษแล้วก็ส่วนบวกด้วยอีกพจน์หนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองรูทสาม วี บี เพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนก็จะเท่ากันแล้วนะคะ จับพจน์นี้คูณกันรูทสามคูณรูทสามได้รูทเก้าถอดออกมาได้สามข้างล่างส่วนก็คือสองรูทสามคูณด้วย วี บี อีกพจน์หนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองรูทสาม วี บี สังเกตว่าข้างล่างเท่ากันแล้ว จับข้างบนรวมกัน เพราะฉะนั้นซ้ายมือก็จะเท่ากับเจ็ด ขวามือก็จะเป็นสี่ส่วนด้วยสองรูทสาม วี บี ต่อมาถ้านักเรียนอยากได้ วี บี นักเรียนก็จัดสมการใหม่นะคะ คูณด้วยสอง รูทสามหารด้วย สี่ นะคะ นักเรียนก็ตัดตัด เพราะฉะนั้นก็จะได้เจ็ด รูทสามส่วนสองเท่ากับ วี บี คุณครูให้เป็นสมการที่ ที่สาม อ่ะ ได้ละ ได้ วี บี แล้ว ทีนี้ถ้านักเรียนอยากได้ วี เอ นักเรียนก็นำไปพิจารณาใน สมการที่เท่าไหร่อะ สมการที่สอง เรียนจำได้ไหมคะ อ่า สมการที่สองของเราอยู่ตรงนี้ นะคะ นักเรียนเอา วี บี มาแทนตรงนี้ เมื่อกี้เราได้ วี บี เท่ากับ เจ็ด หรือสามส่วนสอง โอเคนะคะ นะ คุณครูเขียนตรงนี้แล้วกัน วี เอ มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน รูทสาม คูณด้วย วี บี เมื่อกี้ วี บี เราได้เจ็ด รูทสามส่วนสอง นักเรียนตัดตัดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ วี เอ มีค่าเท่ากับเจ็ดส่วนสอง มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า เมตรต่อวินาที ถ้าโจทย์ถามหา วี เอ นักเรียนก็ตอบเท่านี้ ถ้าโจทย์ถามหา วี บี นักเรียนก็ ตอบตัวนี้ นะคะ เผื่อไปเจอในข้อสอบนะคะ โอเคนะคะ สำหรับตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของการชนสองมิติแบบ ยืดหยุ่น นะคะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ โอ้กินเวลา ยี่สิบ กว่านาที ตัวอย่างที่เก้านะคะนักเรียน ถ้านักเรียนอ่านโจทย์แล้วนะคะ พิจารณาตรงนี้ค่ะ ว่าภายหลังการชนวัตถุจะ ติดไปด้วยกัน ติดไปด้วยกัน อย่าลืมว่าเหตุการณ์ก่อนชนและหลังชนมาอย่างไงพิจารณาด้วยเนาะ เหตุการณ์ก่อนชนโจทย์บอกว่า เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง นะคะ ตรงนี้คือ เอ็ม สอง นี่ก็คือ ยู สอง เคลื่อนที่เข้ามาปึ๊บนะคะ มวล สี่ กิโลกรัม คือ เอ็ม หนึ่ง เคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออก ด้วยความเร็วเท่ากับ หนึ่ง เมตรต่อวินาที อันนี้ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ สี่ กิโลกรัม ต่อไปโจทย์บอกว่า เอ็ม สอง ก็เท่ากับ สาม กิโลกรัม ความเร็วก็ไปทางทิศเหนือคือ หนึ่ง เมตรต่อ วินาที ต่างคนต่างเคลื่อนที่เข้ามานะคะ ภายหลังการชนเห็นไหมโจทย์บอกไปด้วยกัน ติดไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นคุณครูวาดรูปตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือแกน y อันนี้คือแกน x ติดไปด้วยกัน อันนี้ติด อันนี้ก็คือ เอ็ม หนึ่ง อันนี้คือ เอ็ม สอง ติดไปด้วยกันก็คือ v ถ้าเรามาเขียนในรูปของโมเมนตัมก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง คูณกับ v โจทย์ถามหา v ลับก็คือตัวนี้ค่ะ คือ v รวม เนาะ เพราะฉะนั้นสูตรของเราที่เรามาใช้นะคะ นักเรียนสังเกตว่า ก่อนชนเป็น เก้าสิบ องศาตั้งฉากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสมการที่เราใช้ก็ใช้ พีทาโกรัสได้ใช่ไหมคะ หา V ลัพธ์เนาะอ่ะทีนี้นักเรียนก็ใช้ซิกมา P ก่อนเท่ากับซิกมา P หลังนะคะก่อนโมเมนตัมก่อนชนคือ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง โมเมนตัมก่อนชนของมวลก้อนที่หนึ่งบวกกับ เอ็ม สอง ยู สอง โมเมนตัมก่อนชนของมวลก้อนที่สอง หลังชนติดไปด้วยกันก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณด้วย V อ่ะคุณครูย้ายข้างมาเนาะมันก็จะคล้ายๆกับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง เท่ากับ C กำลังสองถ้าเราอยากได้ C เดียวเนี่ยก็ใส่ square root A กำลังสองบวก B กำลังสอง ประมาณนี้นะคะพจน์นี้ก็คือ A พจน์นี้ก็คือ B พจน์นี้ก็ คือ C ไม่งงนะคะอ่ะคุณครูย้ายข้างมาเนาะ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณด้วย V เท่ากับติด square root นะคะ ทั้งหมดคูณกันยกกำลังสองบวกด้วย เอ็ม สอง ยู สอง คูณกันทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ภายใต้ square root นะคะ เอ็ม หนึ่ง โจทย์กำหนดมาก็คือสี่บวกกับ เอ็ม สอง ก็คือสามคูณกัน คูณด้วย v เท่ากับ square root ค่ะนักเรียน เอ็ม หนึ่ง ก็คือสี่คูณกับ ยู หนึ่ง ก็คือหนึ่ง ทั้งหมด อย่าลืมว่ายกกำลังสอง บวกด้วย ในวงเล็บนะคะ เอ็ม สอง ก็คือสาม ยู สอง ก็คือหนึ่งทั้งหมด ยกกำลังสอง ซ้ายมือบวกกันนะคะขวามือคูณกันสี่คูณหนึ่งได้สี่ ยกกำลังสองบวกสามคูณหนึ่งได้สามยกกำลังสอง อันนี้เป็นคณิตศาสตร์แก้สมการแล้วนะคะ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะคะสี่กำลังสองได้สิบหก สามกำลังสองได้เก้านะคะปึ๊บ ใน square root นะคะรวมกันได้ ยี่สิบห้า ถอด root ออกมาได้เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นอยากได้ v เก็บเอาไว้นะคะห้าหารเจ็ดก็จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีอันนี้ก็คือ v ลัพธ์หรือ v รวมของวัตถุทั้งสองที่ติดไปด้วยกันหลังจากที่วัตถุทั้งสองชนกันแล้ว นะคะ